ซึมๆไม่สบายป่ะ
กูถูกหวยวะ
อ้าวถูกหวยก็ดีดิมึงจะซึมทำไมอ่ะถูกเท่าไหร่วะ
แสนห้า
โอ้ยยังโคตรฟุกเลยแสนห้า
ฟุกบ้าอะไรกูไม่กล้าไปรับตังค์
อ้าวทำไมไม่กล้าไปรับตังค์อ่ะ
กูบนเจ้าพ่อเอาไว้ ปล่อยปลาสองตัว
ปล่อยปลาสองตัวมึงรับตังค์มาแล้วมึงก็ไปปล่อยปลามันจะไปยากอะไรอ่ะ
กูบนปลาโลมาไว้
บนปลาอะไรนะ
ปลาโลมา กูไปถามกรมประมงดูแล้ว นี่ขนาดลูกมันนะเฮ้ย ตัวละห้าแสนน่ะ กูไม่รู้จะทำยังไง เออ หรือว่ากูไปซื้อปลาดุกมาแล้วตัดเงี้ยง ไปปล่อย มึงว่าเจ้าพ่อจะโกรธกูไหมวะเฮ้ย
เจ้าพ่อไม่โกรธหรอกว่าน่าจะเป็นกูมากกว่า นะ มึงไปไกลตีนกูหน่อยได้ไหมวะ
กูว่าเจ้าพ่อน่าจะเข้าใจนะเฮ้ย
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ท่านคง